นอกจากนี้ครับหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขยังได้ดำเนินกิจกรรมปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติและประวัติศาสตร์ชาติไทยในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาอีกด้วยครับ โดยเจ้าหน้าที่ทหารชุดควบคุมที่ เก้าห้าห้า ชุดสันติสุขที่ ห้าศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขได้ดำเนินกิจกรรมเสาธง ห้า นาทีให้กับนักเรียนโรงเรียนประทีปศาสตร์อิสลามวิทยามูลนิธิและดำเนินกิจกรรมจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามพร้อมกับแสดงสัญลักษณ์ วี อาร์ ไทยเราคือไทยทั้งนี้เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติเนื่องในวันสำคัญทางประวัติศาสตร์วันกองทัพไทยและวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงวีรกรรมของบุรพกษัตริย์ของชาติไทยรวมทั้งกล่าวถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยภายใต้การอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมที่หลากหลาย อีกทั้งยังให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมโดยการตอบคำถามและมอบรางวัลร่วมจัดทำบอร์ดประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนประทีปศาสตร์อิสลามวิทยามูลนิธิบ้านท่าม่วงหมู่หนึ่งตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับ